ผมนายแพทย์วชิระบท
ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิเตือนนักบริโภครับรับประทานเห็ดป่าให้ระวังเห็ดพิษ
จะมา
ปีนี้ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิมีผู้รับประทานเห็ดพิษ
คมหกหกมาจน
และถูกส่งเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วกว่า สิบหก ราย
มิถุนายนนี้นะครับ
ภาพรวมทั้งประเทศกินเห็ดพิษเสียชีวิตแล้ว
เราได้รับ
หนึ่ง ราย
มีผู้ที่
นายแพทย์วชิระบทพิบูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิได้ออกมาพูดถึงช่วงนี้ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิมีอากาศร้อนอบอ้าว มีฝนตกตามพื้นที่ป่าเขา มีความชื้นสูงเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของเห็ดป่า เผยข้อมูลตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีชาวบ้านเข้าป่าไปเก็บเห็ดมารับประทานเองและจำหน่ายเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีทั้งเห็ดกระโดง เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดโคน เห็ดตับเต่า เห็ดไข่ห่าน เห็ดตะไคร้ ซึ่งอาจมีพิษที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเห็ดที่กินได้หลายชนิด และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิปีนี้มีรายงานผู้ป่วยรับประทานเห็ดพิษถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาล มากถึง สิบหก ราย แต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตมากสุดอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จำนวน สี่ ราย อำเภอบ้านแท่น สาม ราย อำเภอแก้งคร้อ อำเภอหนองบัวแดง อำเภอเนินสง่า อำเภอละ สอง ราย และอำเภอเทพสถิต อำเภอซับใหญ่ รวมถึงอำเภอภักดีชุมพล อีกอำเภอละ หนึ่ง ราย จึงเป็นสัญญาณเตือนให้พึงระวังในการรับประทานอาหารจำพวกเห็ดต้องระวัง การรับประทานเห็ดพิษเข้าไปจะเริ่มมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนจนถึงขั้นร้ายแรง และอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ การที่เราจะเลือกซื้อเห็ดป่ามารับประทานต้องพินิจวิเคราะห์ดูให้ดี เพราะว่ามีรูปร่างที่ใกล้เคียงกันมาก เพื่อความไม่ประมาท การเก็บเห็ดมาเพื่อบริโภคต้องทราบถึงแหล่งที่มา หรือผู้เก็บเห็ดต้องมีประสบการณ์ หรือเก็บเห็ดป่าควรมีคนที่เคยมีประสบการณ์อยู่ด้วย ควรสอบถามผู้รู้ ไม่ควรเก็บเห็ดป่าโดยไม่มีข้อมูล ไม่ควรบริโภคเห็ดสดๆ ต้องปรุงสุกเสียก่อน เพราะพิษบางชนิดถูกความร้อนแล้วจะสลายไป ไม่ควรเก็บเห็ดที่อยู่ในแหล่งที่มีสารพิษตกค้างมารับประทาน
ราคาแพงแล้วก็นิยมรับประทานกันมากคือเห็ดเผาะนะจะเป็นเม็ดกลมๆก้านจะสั้นนะครับแล้วก็ตรงกลางนี่เป็นสีขาวนี่จะไปรับประทานเอ่อเอามาแกงเนี่ยรับประทานอร่อยแต่ว่าต้องระวังกับเห็ดไข่หงส์ซึ่งเห็ดไข่หงส์นี่จะมีรากนะครับงอกออกมาข้างๆด้วยอันนี้ต้องแยกดูให้ดีแล้วก็ตรงกลางนี้จะมีสีผมน้ำตาลหรืออาจจะเป็นสีดำนะครับจะเห็นได้ชัดว่ามีความแตกต่างกันอยู่ นะครับก็เพียงเราใช้ประสบการณ์อย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพออาจจะต้องดูพินิจพิเคราะห์ดูให้ดีด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับอันนี้คือเห็ดโคน เห็ดที่อยู่ตามโคนต้น ต้นไม้ต้นยางนาเนี่ยฮะนี่ก็รับประทานได้ราคาสูงด้วยโดยเฉพาะหน้าฝนนี้นะมันจะคล้ายกันมากนะครับกับเห็ดบวกจีนพิษนะตรงเห็ดบวกจีนพิษเนี่ยตรงกลางเนี่ยนูนขึ้นมาหน่อยตรงดอกเห็ดแต่ว่าของเห็ดโคนนี้จะไม่มีนะครับนี่ก็ต้องดูต้องพยายามพินิจพิเคราะห์ดูให้ดีนี่ก็เป็นเห็ดกินได้นะเห็ดถ่านใหญ่นะกับเห็ด เห็ดถ่านเลือดเนี่ยต้องแยกดูให้ดีครับนี่ก็ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้การดูการพินิจพิเคราะห์แล้วก็ต้องเตือนมานะครับอย่าเพียงแต่เชื่อนะครับว่า ใส่เข้าไปในแกงแล้วก็เอาข้าวสารใส่แล้วข้าวสารไม่เป็นสีดำแล้วรับประทานได้นั่นเป็นภูมิปัญญาซึ่งอาจจะไม่มีความแน่นอนนะครับหรือว่าใช้ช้อนเงินจุ่มลงไปแล้วช้อนดำแล้วก็คิดว่า อันนั้นเป็นเห็ดพิษแต่ถ้าช้อนไม่ดำนี้ไม่ใช่เห็ดพิษนั่นกินได้ก็ต้องพึงระมัดระวังนะครับถ้าไม่รู้จักก็อย่าไปเลือกมาโดยเฉพาะเห็ดที่มีสีสันสดใสนะที่ดูโอ้สีสวยมากเลยนะสีแดงสีเขียวดูน่ากินจังเลยดูน่ารักนะอันนี้ก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจบ่งชี้ได้ว่าการเก็บเห็ดมาขายเป็นเรื่องที่สร้างรายได้ดีในช่วงนี้จึงทำให้มีผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ อาจจะต้องการที่อยากจะมีรายได้เพิ่ม ด้วยความไม่รู้จึงเก็บเห็ดที่มีพิษปะปนมารับประทานและจำหน่ายก็เป็นได้ย้ำว่าเมื่อรับประทานเห็ดพิษเข้าไปจะมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนมึนเมาแน่นหน้าอกตาผ้าเหงื่อออกมากท้องเสีย
ผมนายแพทย์วชิระเวชพิบูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ วันนี้จะมารายงานสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ
และหากมีอาการแต่ไม่แน่ใจให้ตัดสินใจพบแพทย์ได้ทันที
พิษจากการรับประทานนะครับ จังหวัดชัยภูมิของเราตั้งแต่มกราคม
อย่าปล่อยไว้โดยเด็ดขาด
หกหกมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ทีมข่าวเฉพาะกิจถ่ายภาพ นทีนินกัดนักข่าวพลเมืองสีไซไทยพี
ประมาณปลายเดือน มิถุนายนนี้นะครับ
บี เอส
เราได้รับรายงาน
รายงาน